สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ พามารู้จักอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ก็คือบริษัทสหมิตรถังแก๊สจำกัดมหาชนค่ะ บริษัทนี้ตั้งมา 4 ทศวรรษแล้วนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ บริษัทนี้เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายถังแก๊สปิโตรเลียมเหลวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ กระจายไปกว่า 100 ประเทศค่ะ และด้วยความที่เขามีรายรับจากเงินตราต่างประเทศก็ทำให้ต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของความผันผวนนะคะ และในส่วนของวัตถุดิบค่ะที่นำมาผลิตถังแก๊สก็คือเหล็กเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ก็มีความผันผวนเช่นเดียวกัน แต่ว่าบริษัทมีการบริหารจัดการในเรื่องของอัตรามาร์จิ้นได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เขามีโมเดลอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามฟังกัน แต่ว่าทางบริษัทนั้นบอกว่าปีหน้าจะมีแนวคิดในเรื่องของการขยายตลาดเพื่อเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น รวมไปถึงแนวคิดในเรื่องของการกระจายในเรื่องฐานที่ตั้งการผลิตไปยังต่างประเทศด้วยนะคะ เราไปติดตามฟังจากผู้บริหารกันค่ะ
40 ปีที่ผ่านมานะคะเรามุ่งเน้นในเรื่องของความสิ่งที่เราถนัดทำงานด้านนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เราคิดว่าเราเติบโตมาได้จากตรงส่วนนั้น แต่ว่าในอนาคตโลกเปลี่ยนนะคะโมเดลในการทำธุรกิจอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป อาจจะไม่ใช่ในเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เราจะต้องทำตอนนี้สิ่งที่เรามองก็คือว่าเราจะต้องเตรียมคนของเราให้พร้อมคนของเราต้องพร้อมเก่งในสิ่งที่เราเก่งอยู่ สองต้องเก่งในเรื่องทันกับความเปลี่ยนแปลง ที่จะเข้ามาในอนาคต บริษัทสหมิตรถังแก๊สจำกัดมหาชนหรือ SMPC นะคะเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายถังทนแรงดันต่ำทุกชนิดนะคะส่วนใหญ่ที่เราจะรู้จักกันดีก็คือพวกถังแก๊สหุงต้มหรือ LPG นะคะ ยอดขายของเราเนี่ยมากกว่า 95% เราส่งออกไปยังต่างประเทศ ก็ต้องเรียกว่าทั่วโลกทุกภูมิภาคเลยไม่ว่าจะเป็นเอเชียแอฟริกาอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกนี้เราส่งออกไปหมด
อืม
ตัวที่มีผลกระทบหลักๆกับธุรกิจเนี่ยจะมี 2 ตัวนะคะที่เป็นปัจจัยจากภายนอกที่เรารู้สึกว่าเราต้องบริหารจัดการกับส่วนตรงนี้ก็คือเรื่องของค่าเงิน
อืม
นะคะกับเรื่องของราคา commodity ก็คือราคาเหล็กในตลาดโลกนะคะ
ค่ะ
อย่าง ราคาเหล็กอย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้กำหนดจาก cost plus ก็คือวิธีการเราตั้งราคาเราจะใช้
อืม
cost plus นะคะก็มีอยู่บางส่วนที่เป็นการที่เรา keep stock เพื่อไม่ให้เกิด opportunity loss ถ้าราคาเหล็กขึ้นบางทีลูกค้าจะ place order เข้ามาเยอะ ยอดขายเราก็จะ เข้ามา
อืม
อยู่ on hand ค่อนข้างล่วงหน้านานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของราคาเหล็กขึ้นเนี่ยค่ะก็จะทำให้ส่งผลให้ยอดขายของบริษัทเนี่ยเติบเขาเรียกอะไรนะโตตาม
ราคาเหล็ก
มูลค่าเหล็กด้วย เพราะว่าบริษัทตั้งราคาขายตามวัตถุดิบนะคะ
อ๋อ
structure ของการตั้งราคาขายของบริษัทจะเป็นลักษณะของ cost plus
อะฮะ
นะคะก็คือราคาเหล็กในตลาดโลกเท่าไหร่นะคะเราก็จะบวก ตัววัตถุดิบอื่นๆเข้าไปแล้วก็บวกกับ margin ค่ะ
อ๋อ
เราพยายาม ที่จะบริหารให้มันสัดส่วนให้มันกระจายให้มันได้คงที่นะคะแต่ว่าแต่ละตลาดแต่ว่าลูกค้าแต่ละลูกค้าเนี่ย margin ก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ อืม อืม
ตอนนี้เราพยายามขยายไปทำ สินค้าไปขายสินค้าที่ค่อนข้างเป็น high value หรือว่า high margin เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม อือฮึ
ถ้าเห็นปีนี้เราจะเห็นว่าอัตราการขายสินค้าถังสามส่วนของบริษัทเนี่ยเติบโตขึ้นจากปีก่อนๆนะคะถังสามส่วนจะเป็นถังที่ค่อนข้างทำ อัตรากำไรให้กับบริษัทได้ดี
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากเอาไปใช้วัตถุประสงค์ประโยชน์อรรถประโยชน์เพื่ออะไรคะ
ถังสามส่วนก็จะใช้ในอุตสาหกรรม นะคะหรือว่าในธุรกิจพวกโรงแรมร้านอาหารคือคนที่จำเป็นต้องใช้แก๊สในปริมาณเยอะๆค่ะ
อ๋อ อืม
ค่ะต้องบอกว่า จริงๆที่บริษัทเน้นโตแบบออร์แกนิกก็คือตอนนี้เราพยายามเน้นไปที่ core business ของเราก็คือเรื่องของการทำถังแก๊สนะคะ
อืม
ให้ได้เป็นที่หนึ่งแล้วเราก็ยังมองว่าจริงๆส่วนนี้เนี่ยตลาดในส่วนนี้มันยังมีโอกาสเติบโตได้อีก นะคะ
อืม
เนื่องจาก เราเชื่อว่าการเข้ามาทำธุรกิจ ในอุตสาหกรรมผู้ผลิตถังแก๊สเนี่ยเป็นการที่เข้ามาไม่ได้ง่ายๆ เราก็เลยเชื่อว่าการทำธุรกิจตรงส่วนนี้เรายังมีโอกาสเติบโตได้อีกแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าบริษัทจะปิด โอกาสในการเติบโตแบบ ก้าวกระโดดหรือว่าไปทำในธุรกิจอื่นๆนะคะเราก็ยังมองหาโอกาสในส่วนนั้นอยู่ค่ะ
อืมค่ะ
จริงๆต้องเรียกว่าในปี2ปีก่อนที่จะมีการ มีเกิดเรื่องโควิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
บริษัทก็มองโอกาสการลงทุนในหลาย ๆ เรื่องนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าการที่จะขยายที่เรามองไปเนี่ยที่เราคิดว่าเราจะไปขยาย ธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยมันก็เกิดสถานการณ์โควิดทำให้เรา ชะลอ นะคะตอนนี้เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการศึกษา ในการพิจารณาการขยายธุรกิจจากเดิมที่เราเคยคิดว่าเราจะไปแบบไปสร้างโรงงานเองเลยจะไปทำธุรกิจในประเทศเหล่านั้นเองเลยตอนนี้เราก็ใช้ลักษณะเราก็มองเรื่องของการทำ M&A เรื่องของการไปซื้อ
อืมกิจการ
ธุรกิจที่มีอยู่ในต่างประเทศแต่ถ้าดูปริมาณการขายปริมาณผลิตเนี้ยของเราก็เติบโต ค่อนข้างเติบโตขึ้นทุกปีแต่อาจจะไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะเนื่องจากอาจจะด้วยกำลังการผลิตของบริษัทเองที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ10ล้านนะคะแล้วก็ในส่วนของอัตราการทำกำไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าดูเนี่ยบริษัทก็เติบโต
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะถ้าดูเรื่องของกำไรนะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าบริษัทเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของ
ค่ะ
ขายผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณเยอะแต่เน้นขายผลิตภัณฑ์ที่ทำกำไรให้กับ บริษัท ได้มากขึ้น
อืม
แต่ตัวที่เป็น mass production เราก็ไม่ได้ทิ้งเนื่องจากว่า
อืม
อันนั้นก็จะเป็นฐานเลี้ยงเรื่องของการผลิตเพื่อให้เกิด
อืม
economy of scale ของบริษัทนะคะ
อืม
แต่ถามว่ามีการอิ่มตัวในตลาดไหมเท่าที่เราดูเนี่ย เราก็ยังเชื่อว่ายังมีอีกหลายประเทศที่เราเห็นโอกาสการเติบโตนะคะ
อืม
เรามุ่งเน้นในเรื่องของ core business นะคะเรื่องของการผลิตถังแก๊สเนี่ยแล้วเนื่องจากว่าถังแก๊สเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ต้องการเน้นในเรื่องของคุณภาพ เพราะฉะนั้นชื่อเสียง เป็นส่วนสำคัญนะคะ เราปีนี้เนี่ยเป็นปีที่บริษัทครบ 40 ปีนะคะก็เติบโตมาตั้งแต่เป็นบริษัทที่ยังเป็นบริษัท no name นะกว่าจะทำให้แต่ละประเทศ
อืม
เรียกแต่ละลูกค้าอย่างนี้ดีกว่าแต่ละลูกค้าเนี่ยเชื่อถือในผลิตภัณฑ์ของบริษัทก็คือใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่า ถ้าคุณเป็นผู้ค้าแก๊สเข้ามาใหม่ในธุรกิจ เราเชื่อว่า SMPC เนี่ยจะติด list เจ้าที่คุณจะต้องเข้ามาถามหาว่า packaging ที่จะต้องใส่ไอ้แก๊สของคุณเนี่ย1 ใน 3ต้องมีชื่อ SMPC อยู่ในนั้นนะคะ
อืม
ก็เราเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใน top vendor list ของบริษัทที่เป็น Major Oil and Gas ณ ตอนนี้10 ปีข้างหน้าที่เรามองเราก็ยังเชื่อว่าถังเหล็ก ยังมีโอกาสเติบโตไปได้อยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้สนใจ เทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆที่เข้ามา disrupt ตรงนี้ไม่เราก็ยังสนใจเราก็ยังดูแลดูตลาดอยู่นะคะ
อืม
สิ่งที่เราบอกว่าทำไมเราถึงมองการขยายไปยังต่างประเทศเนี่ยเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย เราเจอหลายๆตลาดนะคะที่มีเรื่องของอัตรากำแพงภาษีที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเรื่องของ logistic cost นะคะโดยเฉพาะปีปัจจุบันเนี่ยค่ะเรื่อง logistic cost เนี่ยเป็นปัจจัยหลักทำให้ เหมือนกับว่ายอดขายบริษัทเหมือนไม่โตนะคะแต่จริงๆถ้ามองว่าดูสต็อกของบริษัทปีนี้เนี่ยสต็อกของบริษัทยัง มีค่อนข้างอยู่ในงบเนี่ยอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร
อืม
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าบริษัทผลิตขึ้นมาเพื่อ keep เป็นสต็อกงั้นไม่ใช่นะคะสต็อกของบริษัททุกชิ้นคือมีเจ้าของแล้วถ้าบอกว่า key success factor นั้นมองว่า หลักๆเลยเนี่ย คือเรื่องที่เราพยายาม เก่ง ในด้านที่เราถนัด นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยในอนาคตฉันจะต้องเก่งอยู่อย่างนี้อย่างเดียวนะคะแต่40ปีที่ผ่านมานะคะเรามุ่งเน้นในเรื่องของความสิ่งที่เราถนัดทำงานด้านนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เราคิดว่าเราเติบโตมาได้จากตรงส่วนนั้น แต่ว่าในอนาคต โลกเปลี่ยนนะคะ โมเดลในการทำธุรกิจ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป อาจจะไม่ใช่ในเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เราจะต้องทำนะคะมันอาจจะต้องมีเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เรามองก็คือว่าเราจะต้องเตรียมคนของเราให้พร้อม
อืม
นะคะ ทำให้คนของเราให้พร้อมก็คือ1ก็คือคนของเราต้องพร้อมเก่งในสิ่งที่เราเก่งอยู่2ต้องเก่งในเรื่องทันกับความเปลี่ยนแปลง ที่จะเข้ามาในอนาคต เนื่องจากว่าสินค้าของเราเนี่ยบางทีมันมี season ของเขาในแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่สามารถส่งได้ตามที่เรา commit กับลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดผลกระทบกับลูกค้าของเราเพราะฉะนั้นก็คือผลิตภัณฑ์ต้องได้คุณภาพบริการต้องดีแล้วก็
อืม
commitment ต้องรักษาให้ได้นะคะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือส่วนในเรื่องของคุณภาพส่วนเรื่องวิสัยทัศน์เนี่ยเรายังมองว่า เราอยากจะเป็นผู้นำ ในอุตสาหกรรมถังแก๊ส
อะฮะ
นะคะและเราก็จะต้อง สนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และเราต้องเติบโตอย่างยั่งยืนถ้าจะถามว่าทำไมนักลงทุน ควรจะสนใจหุ้น
จะต้อง
SMPC นะคะพี่ก็จะบอกว่าหุ้นของเราไม่ใช่เป็นหุ้นที่ดูหวือหวาดู ให้ผลตอบแทนจากมูลค่าราคาหุ้นสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้ามองให้ดูให้ลึกๆจริงๆเนี่ยหุ้นเราเป็นหุ้นที่ ที่จ่ายปันผลมาทุกปีนะคะ ตั้งแต่บริษัทกลับเข้ามา resume trade เนี่ยบริษัทจ่ายปันผลมาตลอดนะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าจะดูว่า dividend yield ของบริษัทก็อยู่ที่ประมาณ 6-7% ถ้าเทียบกับเงินลงทุน ถ้าสมมติว่าทางลงทุนต้องเอาไปฝากหรือเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้อย่างนี้มาตลอดตลอดแทบทุกปีนะคะ คืออาจจะ commit ไม่ได้ว่าจะจ่ายอย่างนี้ไปตลอด แต่จากสิ่งที่ผ่านมาเราเชื่อว่าเราสามารถทำได้ บริษัทอยู่ในภาวะวิสัยที่บริษัทสามารถตอบทำได้
ด้วยโมเดลการทำอัตรากำไรสุทธินะคะมาจากเรื่องของกำลังการผลิตที่มากขึ้นหรือว่า Economy of Scale นะคะซึ่งปัจจุบันบริษัทว่า 30% ที่กำลังการผลิตเท่านี้ก็สามารถที่จะ cover ในเรื่องของต้นทุนหมดแล้วนะคะโมเดลแบบนี้กูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านนั้นจะวิเคราะห์และประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้ค่ะเรามาวิเคราะห์บริษัทสหมิตรถังแก๊สจำกัดมหาชนกันนะคะก็เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายถังปิโตรเลียมเหลวหรือว่าถังแก๊สนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีกำลังการผลิตใหญ่ที่สุดนะคะ10 ล้านถังค่ะต่อปีนะคะแล้วก็กระจายไปทั่วโลกค่ะก็100 กว่าประเทศนะคะวันนี้ค่ะกูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านนะคะจะวิเคราะห์โมเดลของบริษัทนี้กันนะคะดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่า และดร.วิสิต องค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเริ่มที่คุณวิสิตนะคะบริษัทนี้ตั้งมา4 ทศวรรษแล้วนะคะ40 ปีนะคะแล้วก็มุ่งเน้นการเติบโตแบบออร์แกนิกมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ไม่ไปไหนเลยโฟกัสกับเรื่องของการผลิตถังแก๊สอย่างเดียวเลยจนกระทั่งตอนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งแล้วของโลกเวลาที่เราวิเคราะห์โมเดลธุรกิจเราจะวิเคราะห์ในมุมไหนได้บ้างคะ
ครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยมีกำลังผลิตที่ใหญ่นะครับใหญ่เกือบจะใหญ่ที่สุดของโลกนะครับเข้าใจว่าประมาณ 10 ล้านถังนะครับซึ่ง
ค่ะ
เวลาวิเคราะห์เนี่ยหนึ่งดูตลาด export นะครับอันที่ 2 คือตลาดภายในประเทศนะครับ
ค่ะ
export เนี่ยเข้าใจว่าอยู่ประมาณสัก 90% นะครับ
ค่ะ
ตลาดภายในประเทศอยู่ประมาณ 10% นะครับ
ค่ะ
การเติบโตของถังแก๊สเนี่ยนะครับก็คือขึ้นอยู่กับการใช้ในครัวเรือนด้วยนะครับก็เรียกว่า urbanization นะครับก็อาจจะทำให้
ค่ะ
ตัวการใช้ปริมาณถังแก๊สเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็คือการเติบโตของ ปริมาณการใช้ถังแก๊สเนี่ยก็โตประมาณปีหนึ่ง 2-3% นะครับก็คือเรียกว่าโตช้าๆหรืออาจจะเรียกว่า ใกล้อิ่มตัวนะฮะอิ่มตัวนะครับซึ่งนะครับก็คือว่าการเติบโตตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะส่งผลต่อเรื่องของรายได้ของทางบริษัทสหมิตรถังแก๊สนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตนะครับว่ายอดขายของบริษัท SMPC เนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณสัก 3.2 พันล้านถึงมา 4.5 พันล้านในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเรื่องของการ export เรื่องกับขึ้นอยู่กับการที่บริษัทหาตลาดในต่างประเทศได้ขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าตอนนี้ตลาด export ส่วนใหญ่ของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 2 ทวีปนะครับก็คือแอฟริกานะครับกับที่อเมริกาเหนือนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคือว่า ทำให้ตัวเลขการส่งออกต่างๆเนี่ยของบริษัทดีขึ้นในช่วง
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ถ้าการวิเคราะห์อันที่1เนี่ยวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับรายได้นะครับ รายได้ของบริษัทก็จะอยู่แถวประมาณ 3.2 ถึง 4.5 พันล้านเนี่ยนะครับอันที่2เนี่ยวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับอัตราการใช้การผลิตนะครับ
ค่ะ
บริษัทนี้มีกำลังผลิตเนี่ยประมาณ10 ล้านถังนะครับอัตราการใช้การผลิตเนี่ยอยู่มาสัก 69% นั่นหมายความว่าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มอัตราการใช้การผลิตโดยไม่จำเป็นต้องเพิ่ม โรงงานได้นะครับอันที่3เนี่ยอาจจะดูเรื่องเกี่ยวกับ อัตรากำไรขั้นต้นนะครับอัตรากำไรขั้นต้นอัตรากำไรสุทธินะครับปกติเนี่ยนะครับธุรกิจของบริษัทเนี่ยจะมีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
24-25% นะครับปีนี้อาจจะประมาณ 24.5% ส่วนหนึ่งเพราะว่าราคาเหล็กรีดร้อนซึ่งเป็น 50% ของวัตถุดิบเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นนะครับแต่บริษัทก็สามารถจัดการได้ดีหรือว่า สามารถจัดการหรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยยังอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ 24.5% นะครับ ตัว อัตรากำไรที่เกิดจากการปฏิบัติงานเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ 17% นะครับจากเมื่อปีแล้วอยู่
ค่ะ
20% ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเกี่ยวกับ เรื่องการขาดแคลนเรื่องคอนเทนเนอร์ในการส่งออกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับในปีหน้าดีขึ้นนะครับก็เรียกว่า supply disruption เรื่องคอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะลดลงนะครับก็จะทำให้ตัวอัตราการกำไรที่เกิดจากการปฏิบัติงานของบริษัทเนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับ บริษัทเนี่ยมีการเติบโตเรียกว่า จ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
Dividend yield ของบริษัทเนี่ยอยู่แถว 6%
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยคือเมื่อดูจากการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยก็มองว่าเป็นบริษัทที่เรียกว่าถึงแม้ว่าการเติบโตอาจจะอิ่มตัวนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นที่มีปันผลสม่ำเสมอครับ
ค่ะถ้ามองในมุมของการ สร้าง margin ให้มากขึ้นกว่าในปัจจุบันเนี่ยคุณวิสิทธิ์คะมันเขาสามารถทำได้ในลักษณะของการเพิ่มยอดขายได้เร็วคือจะเพิ่มได้เร็วกว่าหรือว่าจริงๆแล้วออก product มาเนี่ยจะมีโอกาสในการเพิ่มอัตรากำไรสุทธิได้ดีกว่าคะ
ครับ การออก product ใหม่นะครับผมคิดว่าอาจจะสามารถหา S curve ให้บริษัทได้นะครับ
อือฮึ
โดยที่ว่า ขายไปพร้อมกับสิ่งที่เขาเป็นมีฐานเดิมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการเติบโตของบริษัทครับ สังคมเมืองขยายมากขึ้นนะครับ สังคมที่เรียกว่าจำเป็นต้องใช้ก๊าซหุงต้มเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับผมเชื่อว่าในระยะเวลา 50 ปีเนี่ยบริษัทสามารถไปได้ด้วย Organic Growth ของเขาครับ
เรียนถามอาจารย์นิเวศนิดนะคะอาจารย์บริษัทนี้อยู่มานานทีเดียวนะคะ40 ปีแล้วค่ะแล้วก็ไม่วอกแวกไปทำอย่างอื่นเลยค่ะผลิตถังแก๊สอย่างเดียวเลยนะคะทีนี้ถ้าจะดูโมเดลใน ที่เขาเติบโตมาแบบออร์แกนิกแล้วก็โมเดลในเรื่องของการผลิตแล้วก็จำหน่ายไปต่างประเทศเนี่ยอาจารย์มองทิศทางการเติบโตจากนี้ไปยังไงบ้างคะสำหรับ SMPC
จริงๆ บริษัทนี้ต้องบอกว่าเขาก็โดดเด่นในแง่ของการผลิตถังแก๊สนะ แล้วก็ขยายตัวมาเรื่อยจนกระทั่งใหญ่ที่สุดในโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็อันนั้นก่อให้เกิด economy of scale เยอะนะ คือได้เปรียบกับคู่แข่ง ในแง่ของการผลิตนะครับ นะตรงนี้ก็ทำให้เขาสามารถส่งออกไปอะไรไป ทั้งที่การส่งออกเนี่ยปกติต้องมีค่าต้นทุนในการขนส่งน่าจะเยอะกว่านะ แสดงให้เห็นว่าเขาก็แข่งขันได้ บริษัทเนี่ยอยู่ใน position ที่แบบว่าเป็นก็เรียกว่า cash cow นะส่งไปเรื่อยๆโตช้าๆ นิดๆหน่อยๆ แต่ว่า economy of scale ดีมากใช่ไหมก็เลยมีกำไรจริงๆกำไรดีมากครับกำไรดีมาก ROE ROA อะไรคือดีมากจริงๆนะขนาดทำถังแก๊สเนี่ยซึ่งปกติไม่ควรจะมี
ค่ะ
margin ระดับนี้นะ แต่เขามีขนาด 13% 14%เลยตอนหลังๆนี่นะ ซึ่งผมว่าเยอะมาก คนที่ทำผลิตถังแก๊สในประเทศไทยเนี่ยจริงๆผมว่าไม่ได้อย่างนี้หรอกไม่เยอะหรอกนะแต่ว่าพอส่งออกตัวนี้กับได้เยอะ
ค่ะ
เพราะเขามี economy of scale นะอย่างในเมืองไทยเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันมีคนทำเยอะพวกปตทปิกนิกแก๊สอะไรสมัยก่อนก็มีกัน เขาก็ไม่ได้ไปสามารถที่จะไปแบบเบียดพวกนั้นออกไป ก็แข่งขันกันได้ นะเพราะฉะนั้นจริงๆ บริษัทเนี่ยนาทีเนี่ยเป็น cash cow แล้วก็จ่ายปันผลค่อนข้างดี
ค่ะ
กำไรดี
ค่ะ
แล้วก็ ยอดขายก็ไปได้ไม่ตกครับแต่โตช้าๆ หรืออีกหน่อยจะดิ่ง ก็มีความเสี่ยงทางด้านคู่แข่ง
อาจารย์มองว่าความเสี่ยงที่จะเข้ามา disrupt คือคู่แข่งนะคะ ค่ะนี้มาถึงคุณ วิสิตแล้วนะคะคุณวิสิตอย่างนี้ประเมินมูลค่าหุ้นสำหรับสหมิตรถังแก๊สยังไงคะ
ครับแน่นอนคือปกติเนี่ยนะครับสหมิตรถังแก๊สเนี่ยสามารถประเมินด้วยวิธี PE นะครับ
ค่ะ
Price Earning Multiple เนี่ยนะครับPE ของบริษัทเนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับอยู่ประมาณ11 เท่านะครับอันที่2เนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้ว่า
ค่ะ
ระหว่าง ROE ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นกับราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีนะครับหรือว่า Price per book เมื่อเปรียบเทียบ ROE นั่นเองนะครับ ROE ของบริษัทถือว่าสูงนะครับ 26% นะครับ Price per book อยู่ประมาณสัก 2.81 เท่านะครับ
ค่ะ
ในแง่ของ Price per book ROE ตรงนี้บ่งบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยไม่แพงนะครับในแง่ของเงินปันผลเนี่ยนะครับก็คือบริษัทก็สามารถจ่ายเงินปันผลได้สม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
อยู่มาสัก 6% yield นะครับถือว่าปันผลดีนะครับโดย overall เนี่ยด้วย valuation เนี่ยนะครับไม่ถือว่าแพงนะครับ การที่ว่าบริษัทเนี่ยสามารถเจาะตลาดแอฟริกาได้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น S curve หนึ่งในอดีตของเขานะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเขาจำเป็นยิ่งที่ต้องหาตลาดใหม่ๆนะครับเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในเรื่องการผลิตถังแก๊สนะครับ
ค่ะ
การที่ว่าเขาเจาะตลาดใหม่ๆได้เนี่ยถือว่าเขาสามารถที่จะเพิ่ม S curve ได้ด้วยครับ
อ๋อแต่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการเพิ่ม
ใช่ครับ
S curve เช่นเดียวกัน
ครับ ครับการออกผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อจะเป็นส่วนประกอบนะครับส่วนถ้าเกิดมียอดขายระดับ 3-4 พันล้านเนี่ยถือว่าเป็น S curve ที่ดีครับ
อืมค่ะคุณวิสิตมองว่าเขาน่าจะเป็นหุ้นประเภทไหนดีคะ
ผมให้เป็นปันผลครับปันผลสูงครับ
อ๋อ ค่ะเอาละค่ะสำหรับสหมิตรถังแก๊สนะคะสองท่านมองชัดเจนนะคะว่า ความแข็งแกร่งในเรื่องของฐานะการเงินเนี่ยดีนะคะแล้วก็การเติบโตในอดีตมาก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าสองท่าน ตั้งคำถามนะคะสำหรับโมเดลธุรกิจที่ทำอยู่ก็คือเรื่องของการผลิตถังแก๊สเนี่ยขายไปทั่วโลกนะคะแล้วก็เน้นในประเทศที่กำลังพัฒนานะคะหรือว่าประเทศที่ยังไม่พัฒนานะคะทีนี้เนี่ยถ้าเขาเริ่มเจริญมากขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าพฤติกรรมจะเปลี่ยนนะคะหรือแม้กระทั่งจะมีความสามารถในเรื่องของการผลิตถังแก๊สเองนะคะอาจารย์นิเวศก็ห่วงในเรื่องของคู่แข่งนี่แหละค่ะอาจจะเป็นที่ disrupt ก็ได้นะคะแต่ว่าทางด้านของดร.วิสิตก็มองว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่มีการปันผลที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็การเติบโตนั้นจะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกค่ะเป็นการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของสหมิตรถังแก๊สนะคะก็ต้องถือว่าเขานั้นเป็นผู้ผลิตถังแก๊สที่กระจายไปกว่า 100 ประเทศค่ะบริหารจัดการในเรื่องความเสี่ยงที่เป็นราคาเหล็กแล้วก็เรื่องของ FX ได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะดร.นิเวศแล้วก็ขอบคุณดร.วิสิตด้วยที่มาวิเคราะห์ข้อมูลดีๆให้เราฟังกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับรายการ Business Model นะคะเราก็จะมี Case Study นะคะที่สัมภาษณ์ผู้บริหารค่ะถึงกลยุทธ์การทำธุรกิจของเขารวมไปถึง Business Model ที่แข็งแกร่งของเขาในการที่จะสร้างการเติบโตในอนาคตข้างหน้าแล้วก็จะมีกูรูประจำรายการที่มาวิเคราะห์ให้เห็นนะคะว่าโมเดลแบบนี้มันจะสร้างการเติบโตได้ไกลแค่ไหนนะคะซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้เลือกกิจการลงทุนที่มีคุณภาพแล้วก็มีการเติบโตแบบยั่งยืนนะคะวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญประพินลาไปแล้วนะคะเราพบกันใหม่วันพุธหน้านะคะ 10:30 น.ค่ะสวัสดีค่ะ